รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันหนึ่งลูกค้ากี่คน
เป็นพันคนค่ะ ถ้าอย่างเทศกาลนี้ก็ประมาณวันเป็นล้านบาท
เดี๋ยว
ว้ายว้ายว้าย
เดี๋ยว
เวลาเกิดปัญหาเนี่ยเหมือนไปเล่นเกมในเขาวงกตอะค่ะ วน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 เราหาทางออกไม่เจอหรอกค่ะ ต้องยอมแพ้ก่อน ถอยออกมา แล้วมองกลับไปเราจะเห็นทางออก
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy Note 5 Bank Trading 1992 บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือวิทยาศาสตร์และเคมีภัณฑ์ Plan B Media ให้บริการสื่อภายนอกที่อยู่อาศัย เวโรนาไพรเวทวิลล่า หัวหิน วีคอนโด คอนโดหน้านิคมลาดกระบัง สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับเรื่องราวของพนักงานสาว ที่ต้องเดินขายเครื่องดูดฝุ่นตั้งแต่เช้ายันค่ำถูกคนดูถูกขับไล่ จนตัดสินใจเลิกเป็นลูกจ้าง มาเป็นแม่ค้าขายอาหารรถเข็นข้างถนน ที่นำอาหารทะเลสดไซส์ใหญ่ มาผสมผสานกับเครื่องปรุงอย่างพิถีพิถัน สร้างความแตกต่างจนเป็นที่เลื่องลือถึงความอร่อย จากแม่ค้ารถเข็น จึงกลายไปเป็นเจ้าของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้น และอาหารทะเลแสนอร่อย ที่มีคนต่อคิวรอชิมมากกว่า 600 คิวต่อวัน รับลูกค้าวันละ 1,000 คน สร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาทต่อปี ด้วยร้านอาหารเพียงสาขาเดียว กับร้านอาหารซีฟู้ดอบอร่อย อายุน้อยร้อยล้าน กันนิมา คินิมาน
โอ้พี่น็อตเช้าวันอาทิตย์อย่างเงี้ยรู้สึกสดใสจังเลยนะคะ
ครับ สดใสและสดชื่นมากครับที่คุณผู้ชมได้มาเจอหน้าเราสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้มาแจกความสดใสไม่ได้มาแจกความสดชื่นอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเรามาแจกแรงบันดาลใจดีๆ
<laughs> ครับ
จากอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นเจ้าของเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นที่มีชื่อเสียงมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมา
ครับผม
พูดชื่อไปไม่มีใครไม่รู้จักกับร้านอบอร่อยค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับเข็นรถเข็นขายกุ้งอบวุ้นเส้นแถวทาวน์อินทาวน์นี่แหละ
อ่า
จนปัจจุบันนะครับสามารถทำรายได้ได้วันละ 300,000 บาท
300,000
หรือเดือนละ9ล้านบาท
ว้า
หรือปีละ100ล้านบาทจากร้านเพียงแค่ร้านเดียวเท่านั้นครับนี่
มันไม่น่าเชื่อเลยค่ะ อยากไปเจอเขาแล้วไปเลยป่ะ
เดี๋ยวน้องยิปจ๋าใจเย็นๆก่อนขอพี่ทำการบ้านสักนิดหนึ่งนะ
ยังไง ค่ะ พี่น็อตพี่เราทำกันบ้าน
ใช่พี่ต้องหาข้อมูล
เอ้ยทำยังไง
นี่เลย Samsung Galaxy Note 5 ของพี่ครับนี่ก่อนจะไปนะน้องยิปเราต้องหาข้อมูลก่อนว่าร้านนี้เขามีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะฮะ
อ่า ค่ะ อ๋อ จะได้ไปคุยกับเขาถูก
เราเลือกเมนูก่อนเลยว่าเราอยากจะไปทานเมนูอะไรแน่นอนเราจะต้องกินกุ้งอบวุ้นเส้น
อ่า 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 เอ๊ะ
ปูอบวุ้นเส้น
เออเออ
นี่เลยปลาหมึกทอดกระเทียมครับผม
เดี๋ยวพี่ เมื่อกี้บอกหาข้อมูล
ครับ
แล้วที่บอกว่าจะเลือกเมนูที่ไหนอยากกินมันแล้วจะวงทำไม
นี่ไงครับเราวงไว้ก่อนจากนั้นเนี่ยเราก็ส่งไปให้กรุ๊ปทีมงานของเรา
อ่า
พอเราไปถึงเนี่ยอาหารก็พร้อมตรงหน้าแล้วไม่ต้องรอเรียบร้อยแล้วคร
ไปัเลยดีกว่า
บ ไปเลยไปไป
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับพี่กบสวัสดี
สวัสดีพี่
สวัสดี
ครับ
กบค่
ค่ะ
นี่
ะ
ค่ะ
แหละฮะอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะครับกับธุรกิจร้านอาหารที่สร้างรายได้ถึงปีละ100
ค่ะ
ล้านบาทครับผม
ค่ะ ค่ะ ถามพี่กบก่อนเลยค่ะว่าพี่กบตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ค่ะ 26ค่ะ
26
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช
ย้อนรอ่ยเหรอย้อนรอย
46ค่ะ
46 โหยัง
46
ค่ะ
เด็กอยู่เลยนะเหมือนหน้าตายังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
ทำธุรกิจนี้มาแล้วกี่ปีคะ
ครับ
20ปีค่ะ
20 ปีนะครับรายได้ปีล่าสุดย้ำกันอีกครั้งครับเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ 100 ล้านบาทค่ะ
100 ล้านบาทนะครับขายเยอะแค่ไหน
โอ
ค่ะ
้
ถึงได้เป็น100 ล้านวันหนึ่งลูกค้ากี่คน
เป็นพันคนค่ะ
วันหนึ่งลูกค้าเป็นพันคนยอดขายวันหนึ่งเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่กี่บาทคะ
ใช่ ถ้าอย่างเทศกาลนี่ก็ประมาณวันเป็นล้านบาท
เดี๋ยว
ว้ายว้ายว้าย
ถ้าไม่เทศกาลเอาแบบธรรมดาธรรมดาเท่าไหร่
เฉลี่ย
ก็ประมาณ300,000 บาทต่อวัน
เฮ้ยก็เยอะอยู่ดีอ่ะเยอะมากอ่ะ
เยอะอยู่ดีวันละ 300,000 บาท
ค่ะ
รองรับลูกค้าได้ทั้งหมดกี่โต๊ะคะ
ตอนนี้200กว่าโต๊ะอะค่ะ
200 กว่าโต๊ะ
ค่ะ
กว่าจะทำซีฟู้ดออกมาขายทุกคนบอกว่าวันละเป็นล้านบาทได้เนี่ยต้องใช้พนักงานกี่คนนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เรามีพนักงานทั้งหมดเกือบ200ท่านค่ะ
วันหนึ่งต้องสั่งกุ้งกี่กิโล
ประมาณ400โลค่ะหอยก็ประมาณ200ค่ะปลาก็ประมาณ400ถึง500ตัว ค่ะ
400-500 ตัวต่อวันนะครับผม
อู้ เยอะมากเมื่อกี้เตรียมตัวมาตั้งแต่ตอนก่อนมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วงไว้แล้วว่าอยากกินอะไรบ้างยังไงเดี๋ยวพาพี่น็อตไปกินหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
พี่สั่งมาแล้วด้วยไปเลยครับ
อ๋อดีเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
เอ้ยโอ้โหเป็นไงน้องเย็บนี่แหละฮะ
เฮ้ยดูดีมาก
เมนูขายดีของร้านอบอร่อยแห่งนี้นะฮะอยู่ตรงหน้าเราแล้วมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากขายดีอันดับหนึ่งก่อนพี่กบ
ค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นกับปูอบวุ้นเส้นค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นกับปูอบวุ้นเส้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อะไรยกซ่อมมาทำไมไม่ถามก่อนเหรอ
หยิบให้ดูไงว่าปูเขาตัวใหญ่แค่ไหนนี่นะฮะดูจากกล้ามโอ้โหนี่
โอเค โอเค หยิบให้ดู หูย
อะไรทำให้เมนูนี้ขายดี
รสชาติหนึ่งนะคะความนุ่มของวุ้นเส้นที่เราแตกต่างจากที่อื่นแล้วก็กุ้งปูที่ตัวใหญ่สดเครื่องเทศของเราเนี่ยจะทานได้จนถึงก้นหม้อเลยบางทีถ้าลูกค้าเก่าๆเนี่ยจะรู้เลยนะคะเขาจะพลิกขึ้นมาเลย
ครับผม โอ้นี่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  นี่นี่ ราคาเท่าไหร่เนี่ย
กุ้งวุ้นเส้น220ค่ะ
ปูล่ะ
ปูนี่ตามขนาดนะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือก
อย่างที่บอกว่าขายดีเนี่ยขายวันละกี่หม้อกี่จาน
ถ้าปูนี่ประมาณ300กุ้งก็ประมาณ300พอๆกันค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ รวมกันเป็น 600 เลยเหรอคะ 600หม้อเป็นยังไงรสชาติ
อย่างที่พี่กบบอกเส้นนี่เหนียวนุ่ม
ค่ะ
แล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศที่มันอบอวลอยู่ในเส้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ค่ะมาอันดับ2บ้าง
กระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขายได้กี่จานต่อวันคะ
ประมาณ400ถึง500ตัวค่ะ
อันดับ3
ข้าวผัดปูค่ะ
ข้าวผัดปู
นี่ ข้าวผัดปูที่พี่โพล่งออกมาข้าวผัดปูอ่ะ
นี่ของโปรด นะฮะผมนี่นะฮะข้าวผัดปูนะฮะ
คือทุกโต๊ะต้องสั่งเลยนะคะคือมองดูได้เลยทุกโต๊ะเนี่ยจะต้องมีข้าวผัดปูทุกค่ะ
ปูก้อนใหญ่มาก
คือจะบอกว่าตักไปตรงไหนก็เจอเนื้อปูนะครับ
ก้อนใหญ่ค่ะ เจอเนื้อปูใช่ค่ะต้องผัดให้ไม่มันนะคะเนื้อปูเนี่ยต้องให้เป็นก้อนอยู่
แล้วตัวข้าวเนี่ยก็ไม่เหนียวติดกันร่วนนะแยกเม็ดอย่างดีนะครับผมอันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องไม่มันด้วยค่ะค่ะ
ไม่มันนะฮะต้องลองชิมนะครับว่ามันหรือเปล่า
ค่ะ มีคน test มันไหมพี่
มันมากไม่ให้ข้าวมันนะกินแล้วมันมาก
อ้าวโหยอันดับสี่
หอยเชลล์อบเนย
หอยเชลล์อบเนยนะครับผม
ค่ะ หอยจะตัวใหญ่มากสดๆเลยนะคะเราต้องมาล้างทำความสะอาดต้องมาดึงไส้มาล้างโคลนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คุณผู้ชมดูนะฮะช้อนนี่เป็นไซส์ขนาดปกตินะ
มาตรฐาน
แต่หอยนะผิดปกติ
มันจะเต็มช้อนอยู่ละ
มันเต็มช้อนอยู่แล้วนะครับผมแต่นี่ชามเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้140 บาทค่ะ
เฮ้ยพูดจริงเหรอ
เฮ้ย
ค่ะ
8ตัวเนี่ยนะ
ค่ะ
ยังมีอีกเมนูที่ขายดีใช่ไหมของหวาน
ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
โอ้
ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงของร้านนี้ขายดี
ร้านซีฟู้ดเนาะ
ความหอมนุ่มของข้าวเหนียวมันไม่อืดมันจะเป็นเม็ดรีๆสวยๆแล้วก็จะมีใบเตยนะคะสีเขียวสีขาวแล้วก็มะม่วงซึ่งหวานมากทานแล้วแบบนุ่มลิ้นนะคะ
อืม อ๋อโอเค ค่ะ อืม
มะม่วงมาจากที่ไหน
เป็นเซลล์ตัวจริงจริงๆโอ
มัน น้ำลายไหลน้ำลายไหล
้ อีกอย่างหนึ่งต้องถามก่อนเลยค่ะว่า character ของร้านอาหารแต่ละร้านนะคะก็จะมีไม่เหมือนกันและอย่าง character อะไรของอบอร่อยแล้วที่ทำให้ทุกคนเนี่ย
ติดอกติดใจต้องมาต่อคิวทานกันเนี่ย
ติดอกติดใจจนถึงขั้นต้องมานั่งต่อคิว
ก็คือคุณภาพของอาหารเนี่ยคือให้สังเกตว่าทุกอย่างอ่ะเราจะคัดแบบใหญ่ๆแล้วก็ราคาซึ่งไม่แพงลูกค้าทานแล้วตกใจอะไรแค่นี้เองเหรอ140
ครับ
บาทเองเหรออะไรอย่าง
เออใช่
ค่ะ
เงี้ยค่ะแล้วก็
ใช่ใช่
พวกเราก็ตกใจ
สดมากแบบแทนที่แบบขับรถไปทานริมทะเลอย่างเงี้ยค่า
ใช่
อืม
น้ำมันค่าอะไรก็ไม่ได้แล้วเงี้ยค่ะซึ่งแบบในเมืองซึ่งหาอาหารทะเลที่แบบสดๆรสชาติแบบอย่างนี้ราคาประมาณนี้
ค่ะ อืม
ยากมาก
ผมยึดหลัก 3 ประการเพื่อลูกค้าคือคุณภาพ ปริมาณ และคุณค่าที่คุ้มค่าเงินให้กับลูกค้า เอิร์ล สเวนเซ่น อายุน้อยร้อยล้าน Academy สร้างธุรกิจให้ใหญ่จากสิ่งเดิมที่มีอยู่ เวิร์กช็อปไขเคล็ดลับความสำเร็จแบบตัวต่อตัว กับเมฆเกรียงไกรกาญจนโภคิน ผ่านกลยุทธ์ความคิดสร้างสรรค์ ต้นทุนที่มีอยู่ไม่จำกัด สู่การเพิ่มมูลค่าธุรกิจอย่างมหาศาล ใช้สิ่งเดิมในการต่อยอด สร้างธุรกิจให้มีประสิทธิภาพทำให้ใหญ่กับการต่อยอดธุรกิจแบบครบวงจร 5 และ 6 กุมภาพันธ์นี้ สอบถามและสำรองที่นั่งโทร 083 989 6822 สนับสนุนโดย Samsung Galaxy Note 5 Winner Vision บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือวิทยาศาสตร์และเคมีภัณฑ์ Intermedical บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ใครจะเชื่อว่าแม่ค้ารถเข็นจะกลายมาเป็นเจ้าของร้านอาหารซีฟู้ดที่สร้างรายได้ปีละกว่า 100 ล้านบาท เส้นทางของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามแรงบันดาลใจดีๆ จากเธอกันเลยครับ
ค่ะมาถึงเบรกนี้นะคะยังไงพวกเราทุกคนอยากรู้ถึงจุดเริ่มต้นของพี่มากๆนะคะว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจกุ้งอบวุ้นเส้น100
ครับผม
ล้านเนี่ยมายังไงตอนที่บอกว่ารู้ตัวว่าตัวเองชอบขายของอะมาเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นน่ะสิ
โอ้ป.6 เลยมั้งคะ
ป .6
ไปรับดอกไม้ไฟงานลอยกระทงอะค่ะพอมาขายขายดีได้เงินเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าสนุกดีนะทำไมเงินมันหาง่ายจังก็เอาโต๊ะตัวหนึ่งโต๊ะพับตัวหนึ่งไปตั้งอะค่ะแล้วก็ทำน้ำ
ค่ะ
อืม
กระเจี๊ยบน้ำเก๊กฮวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโตมาก็คือว่าครอบครัวเนี่ยก็มีปัญหานิดหน่อยคือคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยกันนะคะตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อก็จะเลี้ยงดูมาส่งให้เรียน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เรียนได้ถึงจุดหนึ่งก็คือแค่ปวช.นี่คุณพ่อก็ไม่มีเงินที่จะส่งต่อพี่ก็เลยตัดสินใจไปสมัครเป็นเซลล์ขายพวกเครื่องดูดฝุ่นเครื่องกรองน้ำที่
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวเราเล็กนิดเดียวอะสมัยก่อนเราต้องใส่ส้นสูงแล้วก็แบกเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยหนักประมาณ10
อืม
โลได้เดอะมอลล์ท่าพระ
ค่ะ
เดินทุกบ้านทุกซอยทุกซอกทุกมุมไปถึงบางแค
ลากเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยเหรอ
ใช
ไป่ขายเหรอ
ไปขายเครื่องดูดฝุ่นตามบ้านนี่เหรอ
ใช่ไปสาธิตให้เขามีโดนไล่ด้วยใครให้เข้ามาเนี่ยหนูออกไปเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยออกไปใครให้เข้ามาแบบว่าแบบไล่หลังมาอะไรเงี้ยไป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 อะไรเงี้ยค่ะ
ผม อืม โอ้โห รู้สึกไงบ้างตอนนั้นที่ถูกไล่เนี่ย
โอ๊ยออกมานั่งร้องไห้เลยมานั่งตั้งหลักค่ะ
เออ
แล้วเป็นยังไงเรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ที่แบบที่มีคุณค่าไหมกับการที่ทำเซลล์อะค่ะ
อดทนค่ะเพราะว่าการทำอาชีพเซลล์หรือค้าขายเนี่ยเราจะต้องมีความอดทนสูง
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะต้องเจอลูกค้าต่อว่าทั้งติชมทั้งต่อว่าเราต้องรับให้ได้
อยู่กับอาชีพเซลล์กี่ปีครับผม
ประมาณสัก6 ปีได้ค่ะ 6-7 ปีค่ะ
6 ปี
6 ปีของการเป็นเซลล์แล้วอยู่ดีๆการเป็นเซลล์มันกระโดดมาสู่การเปิดร้านรถเข็นขายอาหารซีฟู้ดได้ยังไงพี่
ครับผม
ถ้าเราแบบทำอาชีพแบบเป็นลูกน้องเขาอยู่อย่างเงี้ยเราก็คงจะแบบ ไม่รวยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าทำอะไรดีนะที่เหมาะกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับไอ้ที่เหมาะกับตัวเรานี่คืออะไรครับที่คิดได้ตอนนั้น
คือเป็นคนที่ชอบทานอาหารทะเลมาก
อืม
มากเลยแล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งเราไปนั่งทานอาหารทะเลอุ้ยทำไมแบบเขาขายดีขนาดนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบดูแล้วมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นจุดประกายนะตรงนั้นว่ามันยังไม่มีร้านบางคนที่แบบอยากทานอาหารทะเล
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อยากทานแบบข้างทางอะไรที่มันง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะไปทานแบบที่เขาขายอาหารทะเลทั้งหมดทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าจะเป็นสะพานพุทธเยาวราชนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้เมนูที่ได้มาก็คือเมนู
ใช่ค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
ค่ะค่ะ
นี่เป็นเมนูตั้งตัวเลยนะ
ตอนที่ทำฝึกขึ้นมาเนี่ยเรายังไม่ขายเลยนะพี่ทำแจกทำให้คนในหมู่บ้านทานกว่าจะได้นี่คือเป็นเดือนเหมือนกันทำทุกวันทำทุกวันคุณป้าบอกว่าอร่อยแล้วลูกทำขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ก็ตัดสินใจเลยไปซื้ออุปกรณ์ได้รถเข็นมาคันหนึ่งยังโดนเพื่อนๆพี่น้องแซวเลยว่าอะไรเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนจะมีรายการฝันที่เป็นจริงหัวเราะเราว่าเอ้ยดูดิทำอะไรก็ไม่รู้มีรถเข็นด้วยรายการฝันที่เป็นจริงให้มาหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราก็รู้สึกว่าในใจลึกคอยดูนะวันหนึ่งอ่ะเราจะดังเราจะรวยจากรถเข็นนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อื มการหาวัตถุดิบที่ดีก็คืออาหารทะเลนี่แหละต้องเล่าว่าแรกๆเนี่ยการความยากของการหาวัตถุดิบเนี่ยยังไงครับพี่
ใช่ ใช่ ค่ะ ยากมากค่ะเพราะว่า เราซื้อจำนวนน้อยใช่ไหมคะทีนี้เราไปแหล่งที่เขาผลิตใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่ขายเราหรอกพี่ต้องไปถึงประมาณสักตีสองไป
ครับผม
ค่ะ
มหาชัยเนี่ยนะคะแรกๆเนี่ยเขาจะเปียกันอ่ะอันนี้100 โลอะไรข้ามโยนข้ามหน้าข้ามตาเราไปแล้วเราก็ถามโทษนะคะคุณป้าอันนี้เราจะซื้อขอซื้อต่อได้ไหมคะอะไรเงี้ยเขาไม่พูดกับเราเลยเขาก็มองเราหัวจดเท้าแล้วเขาก็หันไปทำงานต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ไปนั่งอยู่สักพักหนึ่งพอดีมีเด็กที่เขาเข็นคนต่างด้าวเงี้ยค่ะเขาเข็นอาหารทะเลผ่านมา เราก็ทำยังไงนะยกมือไหว้เขาเลยโทษนะคะโทษนะคะ พี่เอาอาหารทะเลตรงนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพอดีหนูอยากซื้อปันซื้อนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำเราไป
อืม เป็นขายปลีกใช่ไหมครับผม
ใช่ขายปลีก
ที่แปลกใจคือทำไมถึงไม่หาซื้อเอาแถวๆนี้ล่ะทำไมต้องไปถึงมหาชัย
ค่ะ คุณภาพไม่ได้ความสดมันไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขนาดที่เราต้องการขนาดเราไปถึงมหาชัยนะคะมันจะมีกุ้งแบบว่า40ตัวโล30ตัวโลซึ่งขนาดมันจะเล็กค่ะ
ครับผม
นี่ว่าพี่ต้องการอะไรที่มันแหวกแปลกแนวโดดเด่นคือคุณทานอาหารริมข้างทางอาหารทะเลราคาประมาณนี้ไม่แพงแต่ถามคุณภาพอุ้ยทำไมคุณภาพเหมือนภัตตาคารเลยอะไร
อืม
อ่านั่นคือจุดเด่น
อื มนี่คือความโดดเด่นของเขานะครับวันแรกที่เปิดร้านครับ
ค่ะความโดดเด่นค่ะ ขายไม่ได้เลย
อ้าวเดี๋ยวกำความฝันมาเต็มเปี่ยมตัดสินใจไม่ทำเซลล์แล้วตรงนี้ได้แน่นอนคือตอนนั้น
นั่นน่ะสิ เออ
ค่ะ
มั่นใจมาก
ค่ะ
ออกมาปุ๊บทำเสร็จวันแรกขายไม่ได้เลยเหรอพี่
ค่ะค่ะเพราะคนยังไม่รู้จักของต้องทิ้งทุกวันเลยทิ้งอยู่ประมาณเกือบ6 เดือนค่ะ
โหกว่าจะขายดี6 เดือน
น้ำตาซึมเหมือนกันนะคะแต่ต้องไม่ให้ใครเห็น
อืม อืม
อืม
ค่ะเพราะว่าเราต้องสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ
เคยคิดบ้างไหมว่าเฮ้ย ทิ้งทุกวันอย่างนี้ไม่ไหวแบ่งเอามาใช้พรุ่งนี้บ้างดีกว่าหรืออะไรดีกว่า
ไม่เคยคิดค่ะเพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดเราทำณวันนี้เนี่ยโอกาสข้างหน้าอนาคตเราจะดับไปเลยเรา
ค่ะ
แต่
เชื่อมั่น ในความสดของเราว่าถ้าเรายังคงขายของดีให้ลูกค้าได้ทานทุกวันเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าเนี่ยวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรา
อย่างที่บอกว่าขายไป6เดือนแรกเป็น6เดือนที่ทรหดมากคือทิ้งทุกวัน
ใช่
คือต้องขาดทุนทุกวันเนี่ย
ค่ะค่ะ
อะไรเปลี่ยนหลังจาก6เดือนนั้นคะ
โอ้โหคนเริ่มมารอ
ค่ะ
เริ่มมารอคิวเลยเหรอ
ค่ะไม่ใช่มารอคิวอย่างเดียวนะคะจัดโต๊ะให้ช่วยจัดโต๊ะให้เพราะว่าเราต้องไปรอขายต่อจากแม่ค้าเจ้าอื่นตอนเย็นต้องรอเขาเก็บทำความสะอาดก่อนแล้ว
ค่ะ
ครับ
เราถึงจะไปตั้งขายได้
ขายดีอยู่นานแค่ไหนครับถึงต้องขยับขยายร้าน
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นมีเงินเก็บสักเท่าไหร่ถึงขยายร้านได้
ประมาณสัก500,000 บาทได้
อื
โอ้ยเก็บเงิน 500,000จาก
ม
ค่ะ
การขายรถเข็น
รถเข็น
ค่ะ
น่ะ
อืม 2 ปีเอง
ค่ะ
วันนั้นอะไรคือสัญญาณว่าตัดสินใจแล้วว่าเราจะต้องขยับขยายร้านค่ะ
อืม
หลังคารั่วค่ะฝน
คืออะไร
ฮะ
ตก
จริงเหรอ
<laughs> ค่ะคือแบบว่าลูกค้านั่งเนี่ยต้องยกโต๊ะหลบฝนนะคะ
ครับ
อ๋อ
ขยับไปตรงนู้นทีขยับไปตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ลูกค้าไม่มีที่นั่งแล้วตอนนั้นก็ขยับจากที่เดิมไม่ไกลอะค่ะก็เป็นตึกแถว3ชั้นค่ะ
ค่ะเป็น ตึกแถว
ตึกแถวแล้ว
ค่ะพอเปิดณวันแรกรถจอดยาวไปถึงเลียบถนนปัจจุบันเนี่ยค่ะยาวเลยหน้าตึกแถวไปอีกอย่างเงี้ยค่ะทั้งซอยเลยเต็มเลย
คนเต็มเลยแน่นอนว่าที่นั่งที่เราตั้งใจจะมีไว้ไม่เพียงพอแล้ว
ค่ะ ไม่พอเลยค่ะต่อคิวเลย
ไม่พอแล้วใช่ไหมครับต้องต่อคิวแล้วครับ
ค่ะ 3 ชั้นก็คือแบบไม่พอค่ะ
ลูกค้าต่อคิวอยู่นานแค่ไหนจนถึงวันที่เราตัดสินใจจะขยายเพิ่ม
ตลอดมาค่ะจนณปัจจุบัน
ว้าย
นี่คือจุดพลิกผันของการก้าวมาสู่ร้านอาหารร้านเดียวนะครับมีสาขาเดียวที่ได้ยอดถึงปีละ100ล้านคือการย้ายมาเปิดณจุดตรงนี้เลยกับการบริหารพนักงานกว่า200คนเนี่ยสิ
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้การบริการได้เหมือนกับที่เราเคยบริการลูกค้าจนลูกค้าติดใจมีวิธีการทำยังไงครับ
ค่ะ เราต้องสร้างกำลังใจให้กับลูกน้องด้วยสอนเขาว่า
ครับผม
ต้องทำได้เพราะว่าพี่เองพี่ยังทำได้เราต้องมีความอดทนแล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้แล้วก็เวลาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาทันทีเวลาที่เขาทุกข์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเราจะไม่ทิ้งกันนะคะเราจะรักกันเหมือนพี่น้องพี่จะใช้คำว่าครอบครัวอบอร่อย
อืม
ถ้าจะใช้คนหรือขอความร่วมมือเต็มที่อย่างน้อยเราต้องดีกับเขาก่อน ธงชัย ทาวนพงศ์ สนับสนุนโดย Affinitech บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ เมดิไทม์บริษัทจัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้านข้อเข่าและสะโพก จากร้านรถเข็นเล็กๆริมถนนที่มีลูกค้าติดใจในรสชาติจนต้องเข้าคิวรอทานอาหารของเธอมาตลอด 20 ปี อะไรคือแนวคิดที่ทำให้เธอก้าวสู่ความสำเร็จนี้ไปติดตามกันต่อเลยครับ
มาถึงวันนี้แล้วค่ะพี่กบที่จากการเริ่มต้นจากการขายรถเข็น มาจนถึงทุกวันนี้ที่เรามีธุรกิจที่ใหญ่โตขนาดนี้ประสบความสำเร็จขนาดนี้ภูมิใจขนาดไหนพี่
ภูมิใจมากค่ะจากนึกถึงวันที่เขาแซวเราดูถูกเราว่า ฝันที่เป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจากรถเข็น
เออ ฝันที่เป็นจริงแล้วใช่ไหมอืม
ใช่มันเหมือนฝันที่เป็นจริงแล้วอะค่ะณวันนี้ยังคิดว่าตัวเองฝันไปเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะเพราะว่า คิดว่าทำแบบไม่คิดว่าทำเล็กๆจากแค่โต๊ะ4ตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วจะมีผลตอบรับลูกค้าจะมากมายมหาศาลขนาดนี้อะค่ะ
มีเหตุการณ์ที่พี่กบเคยเล่าให้ฟังก็คือการที่ว่ามีลูกค้าเก่า
ค่ะ ค่ะ
เดินมาแสดงความยินดีกับเรา
ใช่ ค่ะค่ะ
ลูกค้าเก่าคนนั้นนี่คือเก่าขนาดไหนคะ
ตั้งแต่เริ่มแรก4โต๊ะอะค่ะเขาก็มาว่าน้องจำพี่ได้ไหมพี่ทานน้องเนี่ยยินดีด้วยนะที่มีวันนี้อู้เปิดร้านใหญ่โตเลยไม่น่าเชื่อว่ากบจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่รถเข็นธรรมดาเองสร้างแรงบันดาลใจ
แน่นอนกว่าจะมีวันนี้ได้คงไม่ได้โอ้โหปูด้วยกลีบกุหลาบมาตลอดทางหรอกมันต้องมีช่วงเวลาที่ท้อแท้สุดๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงเวลานั้นมีไหมครับ
มีค่ะลูกน้องออกหมดเลยก็เขามีปัญหาด้านครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนงานอะไรประเภทนี้ค่ะอาหารทะเลมาเรียบร้อยแล้วเอาลงมาเอาลูกน้องไปไหน
ครับผม
หายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ช็อกนะคะ เพราะว่าอยู่ๆพอเราเปิดมาสักพักเนี่ยขายดีมากเลยอยู่ๆต้องปิดไป
ครับผม
ลูกค้าจะรู้ไหมคิดว่าเราเจ๊งไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเกิดปัญหาเนี่ยพี่จะมองว่าเราต้องถอยหลังก้าวออกมาก่อน เหมือนคนเราเดินในวงวน เหมือนไปเล่นเกมในเขาวงกตอะค่ะ
ครับ อืม
ถ้าเราจะหาทางออกเนี่ยเราจะวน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 เราหาทางออกไม่เจอหรอกค่ะ
ครับ
เราต้องยอมแพ้ก่อน ถอยออกมาก้าวออกมาก่อนค่ะ
อืม
แล้วมองกลับไปเราจะเห็นทางออก
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะอยากให้พี่กบให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ครับว่าจะประสบความสำเร็จอย่างพี่กบเนี่ยจะต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมาสร้างความฝันว่าสักวันหนึ่งเราจะมีเงินเป็น100 ล้านนะคะทุกคนมีความสามารถเพียงแต่ว่าเราไม่ได้นำความสามารถตรงนั้นมาทำกับมันให้เต็มที่เต็มร้อยค่ะ
อืม ครับ
การทำงานเนี่ยเราต้องทำให้เต็มร้อยก่อนคือเกินเหนื่อยก่อน พอเราเกินเหนื่อยปุ๊บเนี่ยเราจะก้าวมันต่อไปได้โดยที่เราไม่รู้สึกเหนื่อยเลยถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้นะคะคุณก็เป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั้น ไม่สำคัญว่าต้องเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ ขอเพียงคุณตัดสินใจเริ่มต้น และก้าวไปอย่างมั่นคง เหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ที่เริ่มจากก้าวเล็กๆแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ชัดเจน แม้ระหว่างทางจะต้องเจอกับอุปสรรค แต่แม่ค้ารถเข็นคนนี้ก็อดทน และก้าวผ่านมันไปจนได้ และเธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ก้าวเล็กๆที่มั่นคงของเธอ ก็สามารถพบเจอกับความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ อายุน้อยร้อยล้าน กันนิมา คินิมาน
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกัน แล้วถามตัวเองว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้ไหม